สวัสดี
วันนี้เราจะไปไหนกันคะลูก
ข้างข้าง
เราจะไปคลองโคนด้วย mgep เนี่ย วันนี้จะเป็นกิจกรรมของลูกนะครับ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนของธิดานะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวว่าเออจริงๆแล้วเด็กเนี่ยก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงไปตามดูกันเนาะ
โควิดก่อนไปทำกิจกรรมนะคะ
หลายๆคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมเรามาตรวจบนรถนะ จริงๆก็คือเมื่อวานอ่ะเราก็ตรวจมาแล้ว วันนี้ก็แบบเออตอนเช้าตื่นมารีบก็เลยมาตรวจในรถเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมครอบครัวกับเพื่อนธิดานะครับเขาก็มีนัดกันไปในกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็จะมีนัดกันไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีนัดกันตลอดแต่ว่าช่วงนี้เวลานัดก็โควิดด้วย ก็เลยต้องมีการตรวจก่อนจะเจอกันทุกครั้งนะคะ
วันนี้น่าจะมีการเล่นโคลนเนาะ
แล้วก็ไปเก็บหอยกันไปหาหอยค่ะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้
จริงๆผมก็ไม่เคยไปเลยนะครับ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วติดตามพวกเราอยู่นะครับ ตามไปตามกันได้นะครับ กิจกรรมบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าเราสามารถพาลูกไปได้
รอดสามคนเลย
นี่เรามาอยู่กันที่ปตทคลองโคนนะครับ คือที่ถ่ายที่เนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าของกินจะเยอะไปไหน เมื่อกี้กินข้าวแกงมานะอร่อยมากเลยแล้วก็แบบราคาดีนะ เมื่อกี้เราก็ไปซื้อกล้วยปิ้งมา แล้วตอนนี้อันนี้ที่แบบน่าโดนมากเลย เกี๊ยวทรงเครื่อง สายกินไม่ทำให้เราผิดหวังครับ นี่นะลองก่อนถ้าถ้าหนูไม่ชอบพ่อจะใส่น้ำจิ้มละชอบไหมชอบเหรอแต่มันแพงนะลูก
อร่อย
เฮ้ยอร่อยเหรอ
อร่อย
ตายแล้วสงสัยได้กลับไปซื้อเพิ่มแน่เลย
อร่อยอร่อย อร่อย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 
ขับไปทั้งหมดนะ เก้าสิบเก้าจุดสี่ ผมขอให้บอกเป็นร้อยแล้วกันนะ ร้อยกิโลก็ใช้แบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบสอง นะครับ ร้อยกิโลใช้แบตประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ พร้อมกับแก๊งเด็กนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนนะครับ เรือของเราคนนี้นะครับ นี่ก็เป็นสมาชิกเพื่อนๆที่นานะ เตรียมตัวทาครีมกันแดดที่หน้าให้พร้อมก่อน
นะครับ ก็เก็บหอยแครง
เมื่อกี้เขาพูดถึงเก็บหอยแครงนะ
นะครับ ให้กระโคนนิดนึงก็เตรียมถุงเท้าอะไรมาเนี่ย ก็คือสามารถที่จะป้องกันเท้าเราได้จากเปลือกหอยแล้ว
เมื่อกี้พี่เขาพูดว่าอะไรคะกำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ขึ้นเรือครั้งแรกของธิดาเนาะแล้วก็อันนี้ไปกับกลุ่มเพื่อนของธิดาด้วยนะครับก็จะเป็นเรือหางยาวครั้งแรกนะธิดาเก่งไหมลูกกลัวไหมคะไม่ต้องกลัวนะลูกเนาะนั่งเฉยๆเกาะเกาะแน่นเลยเนี่ยไปแล้ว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 อ้าวมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดอ่ะ
เก่งไหม
อ่าเริ่มเพิ่มความแรงมึนมึนมึนเหมือนนั่งรถเลย แต่เราอยู่บนน้ำเห็นไหมนั่งเรือ
อันนี้ก็เป็นแบบแนวป่าชายเลนเนาะ
นี่เขาบอกลิงจะว่ายน้ำมาเอาเอง
ปกติเขากินปูนะลูก
นี่นะตรงนี้ไกลไป โยนไปอย่างนู้นเลยอย่างนี้เลย
นู่นนู่นเห็นไหมตัวนั้นอ่ะ
ถ้าโยนต้องโยนแรงๆเลยพ่อแรงๆเลยแรงๆเอออย่างนั้นแหละ
จริงๆเราต้องหัดให้เขาหากินเองนะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะ
ออกทะเลเลยเนาะ พื้นดูไม่น่าสัมผัสเลยอ่ะที่จะเหยียบนะลูกเราต้องลุยโคลนแล้วนะลูกเราจะเปื้อนกันแล้วนะจริงๆตอนขึ้นไปตรงนี้น่าจะแบบในหนังเลยนะที่แบบขับนะปุ๊บ
ไม่ใช่แล้ว
เขาถ่ายไงธิดาไม่ไปกล้องเร็วลุย คือตอนแรกอะนึกว่าจมแค่ข้อเท้า
ไม่เพราะว่ามันที่น้ำหนักตัวด้วยปะ
อย่างเปื้อนอะ เขาไปเลยว่าเราเอาตัวไม่รอดให้ต้นไม้ดูแลตัวเองไป
เราลงมาไม่มีใคร
ต้นไม้ต้นไม้อย่าลืมต้นไม้
พี่เชื่อผมมันเป็น ecosystem ได้ วุ่นวายกว่าสิ่งที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูบางทีมันยกขาไม่ออกเลยนะเนี่ย ที่เราปลูกอะไรลูก
อุ้ย I'm sorry อ้าวที่นาปลูกอะไรคะ
โห เดินไม่ได้อะ เนี่ยพยายามไม่เห็นนะขามันติดยกยก ยก
เดี๋ยวมันจะดัง
ที่ได้ยินเสียงอ่ะไม่ใช่เสียงเด็กนะ เสียงผู้ใหญ่
โอ้ยแบบงูเหยียบแม่เหยียบอะไรไม่รู้
ใช่ใช่ปอปอต้องค่อยๆลงเลยนะ
ทางพ่อทางพ่อเลย
พี่พร้อมอ่ะเอาโคลนมาแปะหน้าแม่เรียบร้อย
ขึ้นขึ้นไปล้างบนเรือไหมอ่ะ
นี่อันนี้ดีมากเลยนะ คือเป็นการสอนเด็กๆให้แบบปลูกต้นไม้ คือทีมเราเมื่อกี้เลยนะปลูกไม้เท่านี้ แล้วถ้าทุกคนมาช่วยกันปลูกนะ แต่ตรงนี้สนุกมากเลยเด็กๆชอบดูวิชาเดินดูวิชาเดิน ขามันจะแบบรุบลงไปเลยนะ วิธีการเดินแต่ก็ เนี่ยแล้วมันลงมาอย่างเงี้ย ชอบไหมลูกพี่ดาชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ นั่งนี่เลย โอเค ได้ครับ
ครับเอาจริงเหรอลื่นนะ
เออไม่กลัวตกเรือเหรอเธอ
ลุงขับดีดี
ไปนิดเดียวเอง
เออถ้าพ่อตกทำไงดีอะ
อีกหน่อยอ่ะเขาจะโตเหมือนต้นลูก
ฮะ
ถ้าเรือมันจม
ลูกถามว่าถ้าเรือมันจมมา
ไม่ไม่ห่วงพ่อ ไม่ได้อยู่เองนะ เขาบอกว่าไม่ต้องเข้าหรอกนั่งนั่นแหละ
จับแน่ๆนะ
ไม่ได้อะไรนะ
หาหอยแครงเอาไปค่ะหาหอยแครงเอาไป
ก็ฝากด้วย
คือ SUP board SUP board นะคะ SUP board ไหลไปในโคลนนะคะ
ไปเลย คือบอกบอกให้ลงมาเอา พอได้ไปเลย ขั้นตอนวางแผนนะฮะ
แล้วเราก็ปล่อยลูกลอยแพไปอย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ใหญ่เดินเอาเอง
อันนี้ไปเก็บ หอยแครง
หอยแครง
พอเราไม่เดินอ่ะสนุกกว่า
คุณลุงแล้วมันต้องไปไกลไหมคะ
เราจะแถวนั้นนะ
อ๋อย้ำตามรูต่างๆเลย ต้องเอาถังไปเก็บไหมคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอามาผ่านมาเอา
โยนมาเลย ไม่เดิน โยนมาเลย
มันมีลมพัด
อีเลว
เห็นหอยยัง
จมลงไปมากกว่าเข่าอ่ะ ตัวนี้จะเขามาให้เก็บหอยแครงนะครับ
หอยแครง แต่ตั้งแต่จับมาไม่มีหอยแครงนะมีแต่แบบว่าลูก
โอ้โหนี่หอยเต็มเลย
คลานลูกคลานจะสนุกกว่าคลานมันจะไม่นี่เลยเออคลานไปเลยคลานเลย
ไหนมีหอยไหมเห็นหอย
ไปแล้ว
ได้แล้วไหนได้
นี่คะหอยเนี่ยหอยเดินอยู่บนมือเนี่ยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเดินเดินอยู่ โอ้ยล้มตกตก
มันได้แล้วนวมจะยกขึ้น
สวัสดีจ้ะ
เห็นไหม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  ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยมีทักทายมีทักทาย
คือแบบแม่มันนี่สนุกกับลูก
สปาโคนเหรอเอาแปะหน้ามามีหน่อยที่อ่ะ
เก่งมาก
แม่นั่งนานแล้วอ่ะมันจมอ่ะ
นี่เปื้อนมากเลยนะเนี่ยมาที่นี่ก็เตรียมชุดมาให้ดีๆนะครับเดี๋ยวให้ดูขา สปาโคโอ้ยตะคิวตะคิวตะคิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยดูดูแต่ละคนนะครับดูความเปื้อนของแต่ละคนนะ
แล้วเราก็จะไม่ทำอะไรเราก็เลย
นี่ the best นี่ you are the best เอาเราใส่มา
ลุงเอามาให้เหรอ ใช่ นี่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ you เหรอ โอ้โห เอ้า
แต่เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับกลับเถอะ
โอ้ยได้ปูอีกแล้ว
นี่แต่ปุ๊
นาบี
ไม่ได้แล้ว
ปู
ที่ฟิตมาหมดกันเลยพี่
สภาพอะสภาพไม่เหลือ
โอ้ยเหนื่อย
ขำพ้นว่ะ
ขึ้นมาก็ต้องล้างโคลนออกให้หมดนะครับเพื่อกันการลื่นบนเรือนะ นี่ที่กลุ่มเราได้มานะครับ ก็จะมีปูมีหอย นะมีกั้ง
แม่อยู่แม่อยู่
สองสามโดด
นี่นะคะ กำลังจะไปแล้วนะคะ เอาไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
The boat is going to stay here? Sure? Are you sure?
เอาวิ่งแล้วนะ ตรงนี้คือกลุ่มคนหนาว
แล้วกดดูแล
กลุ่มคนหนาวนะคะ กลุ่มคนหนาว อ่า แล้วกดดูแลเด็กค่ะ หนาวใช่ไหม หนาวหนาว
หนาว เดี๋ยวสงสัยว่าเราอยู่ตรงไหนของเรือนะครับ เราอยู่หน้าเรือเลย เห็นไหม หน้าสุดเลย ตอนนี้มาถึงแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงจากเรือนะครับ ขึ้นไปที่ท่าแล้วนะครับมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ ว่าที่เราไปทำกิจกรรมวันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงให้ในคลิปนะครับเออเออยังดิ สำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับ ที่เราได้ไปทำกิจกรรมกันมานะ ก็อยู่เท่าไหร่ครับลูก
สามร้อยห้า
อ่าครับ ก็จริงๆแล้วเออผมว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีนะธิดาชอบไหม
ชอบไหมคะ
ตอนเดินลุยโคลนชอบไหม
ชอบไหม อ่าชอบตอน
ไม่ชอบ
ไม่ชอบธิดาไม่ชอบอะไรหยิ่ยๆนะเดินนี่คือยกขายากมากเลยแต่ว่าเอ้ยมันมันมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสนะ
อืม
อะไรเงี้ยก็ยังไงก็เอ่อลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าไปเที่ยวแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าอาจจะมีคนสนใจเที่ยวตามแบบเรานะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปพวกเราไปด้วย แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ
กิจกรรมวันนี้ก็ทุลักทุเลไปไม่น้อยนะคะ แต่ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวต่อจากนี้ค่ะ เราก็จะไปกินร้านอาหารที่ชื่อว่ากบซีฟู้ดกันต่อค่ะ
ก็มากินข้าวกันต่อนะ ตอนนี้เรามากันที่กบซีฟู้ดนะ เดี๋ยวเรารีวิวอาหารต่อเลย เราพยายามแก้ไขตัวเองโดยการที่เราพยายามที่จะถ่ายก่อนกินอยู่นะครับ อ่า อันนี้กบซีฟู้ดนะ
นี่คือทริปในวันนี้นะคะ
ปลาหมึกผัดกะปิค่ะ
อยากกินค่ะ นี่ปลาหมึกผัดกะปิ อ่า อันนี้ข้าวผัดทะเลของเด็กๆเขานะคะ
ผู้ใหญ่ด้วย
เคยกินใช่ไหมปลาทู
อันนี้อะไรคะ
ถ้าไม่อร่อยพี่เรียกหนูมาด่าได้เลย ถูกแขกไม่โดนด่าแล้วโดนตบแล้วอย่างเงี้ยปลาทูทอดน้ำปลาค่ะ
อันนี้ปูนิ่มทอดกระเทียมนะคะ กุ้งทอดเกลือ ผัดแม่ก่อน
นะเนี่ย นี่ก็ชิมหอยแครง
เอาสิกิน
ชิมชิมชิม
อันนี้มันจะร้อนหน่อย อ่าทุกคนก็หิวกันแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้เป็นปลาทูนะครับ อืม
ชื่อหนูเลยที่หลังมาคราวหน้าค่อยมากิน
นี่
นี่นี่นี่
เละ กินกันเละ
ทานอาหารกันอิ่มเป็นที่เรียบร้อย เด็กๆก็เล่นสนุกจับกลุ่มสำรวจกันไป ผู้ใหญ่ก็นั่งเมาส์กันเพลินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ทริปต่อไปเราจะไปไหนกันยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย